รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
พญาน้อยชมตลาด
น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย
สวัสดีครับเอาละฮะกลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะทุกๆวันนะครับนี่ก็คือรายการพญาน้อยชมตลาดกับ
ยาน้อยชมตลาดกับศึกชิงเจ้า
ศึกชิงเจ้าตลาดนะครับแข่งขันกันในตลาดแห่งนี้เลยนะครับเพราะตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ตลาดโบราณนะฮะไม่ไกลจากกรุงเทพนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเทมาเข้ามาที่นี่เพราะอะไรนี่แหละครับคือประเด็นเราจะต้องมาเจาะลึกกันให้ได้นะครับนี่ก็คือตลาดโบราณนคร อันนี้ใครเนี่ยนั่งกันหน้าสลอนไปหมดเลย
คนละ ทีมผม
เอาพวกเข้าแข่งขันเหรอ
ครับ
คนที่นี่เหรอ
เอาก็อย่าเห็นเขาเป็นคนทุกที่แหละ
นี่ใจแอน นะฮะ
มาพบกันเช่นเคยเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับกับรายการพญาน้อยชมตลาดกับศึกชิงเจ้าตลาด รายการแข่งขันเกมในตลาดโดยแม่ค้าเพื่อพ่อค้า และวันนี้ก็เช่นเคยครับที่นายต่ายและนายใจแอนจะต้องมาฟาดฟันกันเพื่อหาผู้เป็นที่หนึ่งประจำสัปดาห์นี้กันครับ มาที่ทีมแรกกันก่อนเลยครับ ทีมอมยิ้มจิ้มจุ่มของนายใจแอนก็ได้น้องตองและน้องบีมาเป็นลูกทีม เช่นเดียวกันกับทีมฟุ้งฟิ้งกิงกล่องแก้วของนายต่าย ที่ได้น้องเมย์และน้องมุกมาผนึกกำลัง ก็ต้องมาลุ้นกันละครับว่าเมื่อถึงวันที่ 5 ใครกันที่จะได้รวบรวมวัตถุดิบได้ครบ และนำมาประกอบเป็นชื่ออาหารประจำท้องถิ่นได้ถูกต้อง พร้อมคว้าเงินรางวัลจากทางรายการไปครอง โดยคำใบ้แรกนะครับของชื่ออาหารก็คือ มีส่วนผสมของธรรมชาติครับ
ตอนนี้นะคะหญิงเมย์อยู่ที่ตลาดโบราณนครเนื่องเขตค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ นัดกับในต่ายแล้วก็ในใจแอนไว้แต่ว่าเอ๊ะสองคนนี้หายไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ
ยูวี
วันนี้หญิงนะคะ จะพาทั้งนายต่ายและก็นายใจแอนเนี่ยไปเจอท่านนายกค่ะ เดี๋ยวจะให้ท่านนายกนะคะพาเดินทัวร์รอบตลาดเลยมาดูกันว่าตลาดที่นี่นะคะ มีอะไรน่าสนใจแล้วก็มีของกินอะไรที่อร่อยอร่อยบ้าง
ครับผมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยไหมครับ
จ้า
ได้เลยค่ะ
ได้หญิงเมย์
อะไรหรือ
ค่ะ
โอ้โหเหลือไปเห็นหญิงเมย์ลืมรองเท้าอีกแล้วเหรอครับ
อ๋อรองเท้าคู่นี้เหรอคะ
ครับผม
หญิงไม่ได้ลืมค่ะ แต่ว่าคู่นี้เขาใส่แล้วสบายสบายหญิงก็เลยมีความรู้สึกว่าใส่คู่นี้ยาวๆไปเลยดีกว่า
อ๋อ
อ๋อเยี่ยมไปเลยครับผมถ้าอย่างนั้นเราไปกันเลยดีกว่าครับหญิงเมย์
ครับผม
มาค่ะหญิงพร้อมแล้วพร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมครับ
พร้อมครับ
ไป
ตรงนี้เป็นคลองอะไรครับท่านนายก
อันนี้เขาเรียกคลองนครนิเขตครับ
อ๋อเป็นชื่อตามตลาดเลย
ซึ่ง ครับเป็นคลองซึ่งเชื่อมต่อจาก อะไร กรุงเทพกับแปดริ้ว
ครับผม
ที่นี่อะไรอร่อยคะท่านนายก
ที่นี่นะไอ้นี่ก็อร่อยนะฮะเนี่ยอะไร ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ นะฮะก๋วยเตี๋ยวปากหม้อที่นี่ใช้ได้มีชื่อเสียงเป็นของแปดริ้ว
ค่ะ
นะฮะ
ท่านนายกคะแล้ววิถีชีวิตของคนที่นี่เขาเป็นยังไงกันคะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
วิถีชีวิตที่นี่นะฮะส่วนมากเวลาวันธรรมดาก็ไปอยู่ตามข้างนอกอยู่ในเขตเทศบาลเรานี่ฮะ
ค่ะ
แต่ก็จะ ปลูกผักปลูกหญ้าไปพอวันเสาร์อาทิตย์เราก็จะเอาผักเผือกมาขายอย่างเนี้ยซึ่งชาวบ้านทางเนี้ยได้ทำกันขึ้นมานะฮะไร้สารพิษนะครับอย่างเงี้ยผักริมรั้ว
ไร้สารพิษนะครับ
นะฮะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยผักริมรั้วแล้ว
ผักปลอดสาร
ครับแล้วถูกมากครับเนี่ย5 บาท
โอ้
หาซื้อที่ไหนได้ครับอ่อนๆด้วยครับ
นี่ดอกสโหน่ใช่ไหมครับ
ครับนี่เราสนุก
สวยแล้วก็ดูอ่อนจริงๆค่ะท่านนายก
ครับ เนี่ยอย่างเงี้ยของที่นี่ทั้งนั้นเนี่ยเก็บตามหัวไร่ไปนะ
ครับ
ซึ่งหาที่ไหนไม่ได้แล้วหาได้ที่นี่ที่เดียวครับ
อืม ค่ะ
เห็นไหมเนี่ยหายากนะเนี่ยรู้จักไหมเนี่ย
โอ้เดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรนะคะเคยกิน
ข้าวเกรียบว่าวครับแน่
เชือกนี่เล่นได้เลย
ทำไมไม่นั่งย่างอ่ะทำไมไม่นั่ง
<laughs>
ท่านนายกครับแล้ว
เนี่ยอย่างก๋วยเตี๋ยว10 บาทเองนะเนี่ย
อุ้ยทำไมถูกอย่างนี้คะ
เนี่ยถูกครับที่นี่อร่อยด้วย
ท่านนายกน่ะ นี่เราแวะกินกันหน่อยไหมดีไหมล่ะคะ
ได้เลยที่นี่อร่อยสุด
อุ้ยหนูได้ยินเสียงกระทะป้องแป้งป้องแป้งนี่เขาทำอะไรกันเสียงดังคะ
นี่ ทอดหอยทอดนี่ดูพนักงานทอดหอยทอดถึงเราที่นี่เห็นไหม
อุ้ย ทำไมมีคนใส่ชุดเหมือนในตายเลย
ที่นี่ตลาดโบราณนะก็ต้องแต่งชุดโบราณ
มานั่งนี่ค่ะ
ครับไม่ใช่ถ้ามันจะโดนหน้านะครับ
ขอโทษก่อนนะครับพี่หลุดมาจากยุคไหนครับเนี่ย
พญาน้อยชมตลาด